มีเรื่องที่ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตุ๊กตุ๊กอีกแล้วนะฮะ ล่าสุดเนี่ยมีคนขับรถตู้เขาบอกว่าเนี่ยไปจอดรถส่งลูกค้าชาวต่างชาติแต่ถูกคนขับรถตุ๊กตุ๊ก มาด่าทอต่อว่าและวิ่งไล่ด่านะฮะ โดยคลิปเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่บริเวณสามแยกวัดโพและวัดพระแก้ว นี่พื้นที่ชั้นในเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เหตุเกิดประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะ10 ธันวาคมนะครับ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาถ่ายคลิปและถูกตุ๊กตุ๊กตะโกนบอกให้ลบคลิปนะฮะวิ่งไล่นะฮะ เดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อย
ไม่มีอะไรผมก็ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น มึงถ่ายทำไม มึงคิดว่าพวกมึงเยอะเหรอ เฮ้ย เอ้า มึงเก่งจริงตัวตัวดิ เฮ้ย ตำรวจเฮ้ย นี่ถ้ามึงคนเดียวกูไม่หนีมึงหรอก ไม่ต้องหรอกป๋ากลับไปเถอะ กูไม่ลบ กูเรียกตำรวจด้วย ไม่มีอะไรผมก็ไม่มี
ข้อความประกอบบอกว่านี่เหรอตุ๊กตุ๊กเมืองไทยนะฮะ
มึงคิดว่าพวกมึง
เขาบอกว่าเป็นคลิปที่คนขับรถตู้เนี่ยถ่ายคลิปในขณะที่มีลุงขับตุ๊กตุ๊กวิ่งไล่พร้อมตะโกนให้ลบคลิป
จริงตัวตัวดิ
โดยนอกจากคลิปนี้แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพรถตู้มาจอดที่บริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ
คนเดียวกูไม่หนีมึงหรอก
รถตู้มาจอดเนี่ย2 คันนะครับจากนั้นคนขับรถตู้คันที่1ก็ลงมาเปิดประตูให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลง แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คนขับรถตู้คันที่2เลื่อนรถมาจอดด้านหน้า จากนั้นสักพักหนึ่งคนขับรถตุ๊กๆได้วิ่งไล่คนขับรถตู้ไปอีกฝั่งถนนนะครับ นี่นะฮะ ภาพมันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะคุณผู้ชมฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวครับคุณนุชอุษาทีมข่าว Workpoint ได้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็ ไปเจอคนขับรถตุ๊กๆที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะฮะชื่อว่านายสมควรได้พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุ นะฮะ บอกว่าเนี่ยรถตู้2 คันที่มาจอดเนี่ยจอดปิดทางเข้าออกนะฮะ
ที่คุณลุงแกบอกคันเนี้ย
ส่วนตุ๊กๆของลุงที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยก็ชื่อว่าลุงเปียกนะฮะ
แล้ว
จอดอยู่ทางขวามือคืออยู่ตรงจุดจอดริมซอยนายสมควรเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุลุงเปียกนั่งอยู่บนรถตุ๊กๆก็มีรถตู้ 2 คันขับเข้ามาจอดปิดซอยขวางการจราจรลุงเปียกจึงบอกคนขับรถตู้คันหลังที่จอดปิดทางว่าให้ขยับรถหน่อย
ตรงโน้น มันจอดได้อยู่แล้ว ก็ตรงโน้นมันไม่มีรถอยู่แล้วครับไม่มีรถเข้าออก แต่อีกคันนึงจอดปิดตรงนี้ ลุงแกนั่งอยู่นี่ แกก็เลยบอกให้เลื่อน
เพราะว่าเป็นทางเข้าออกของนักท่องเที่ยว
เดินหน้านิดนึงเพื่อให้รถ เข้าออกเนี่ย
นะฮะ
เพราะซอยนี้รถจะเข้าออก
คนขับรถตู้คันที่2ก็ขยับรถไปจอดด้านหน้ารถตู้คันที่1
ที่แกไล่อ่ะ คือรถตู้คันหลังอ่ะ
โดยก็ไม่ได้มีปากเสียงอะไร แต่คนขับรถตู้คันที่หนึ่งที่ได้ยินลุงเปียกพูดกับคนขับรถตู้คันที่สองก็เหมือนกับว่าไม่พอใจจึงตะโกนถามลุงเปียกว่าจะจอดมีปัญหาอะไรเหรอ เท่านั้นแหละต่างฝ่ายต่างก็เลยมีปากเสียงกัน คนขับรถตู้คันที่หนึ่งจึงได้ใช้มือถือถ่ายคลิป ก็ยิ่งทำให้ลุงเปียกเนี่ยโอ้โหเนี่ยพอเห็นคนถ่ายคลิปนี่ลุงเปียกก็ยิ่งโมโหเลยนะฮะเขาเรียกว่าเนี่ยไปจี้จุดเลยนะฮะไม่ชอบโดนถ่ายฮะ ก็เลยวิ่งไล่ตามบอกให้ลบคลิปฮะ นี่นะฮะ ส่วน ในคลิปที่บอกว่าเนี่ยมีพวกมาเยอะนั้นยืนยันว่าไม่ใช่ตอนเกิดเหตุลุงเปียกวิ่งไปคนเดียวนะฮะ หลังจากนั้นก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เคลียร์กันจบตอนเกิดเหตุแล้วแต่ไม่รู้ยังไงเนี่ย ภายหลังเนี่ยมีคลิปเนี่ยไปปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลอีกนะครับ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะฮะ ต่อมาผู้สื่อข่าวครับไปเจอลุงเปียกครับนายพีรพล อายุ 68 นะฮะคนขับรถตุ๊กๆนี่เจอตัวจริงนะฮะคุณลุงเปียกนะฮะ บอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่ได้ว่าอะไรอีกฝ่ายเลยนะแค่บอกดีๆว่าให้ขยับรถหน่อยมันขวางการจราจรเนี่ย คนขับรถตู้คันหลังเขาก็อยากขยับรถให้แต่คนขับรถตู้คันหน้าเนี่ยกลับมาหาเรื่องนะฮะ มาด่าผมบอกว่าเนี่ยถ้าจะจอดตรงนี้แล้วจะทำไมเป็นมาเฟียเหรอแล้วก็มีการเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป ผมก็เลยโมโหก็เลยวิ่งตามไปบอกให้ลบคลิปไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายเขา เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
มาถ่ายคลิปผมทำไมมันมีทางรถเข้าออกใช่ไหม แต่นี้ว่ารถคันที่มีเรื่องเนี่ยอยู่จอดอยู่ข้างหน้า คันที่สองมันปิดบังซอย ผมก็บอกคันที่สองเขาก็เลื่อนทางนี้ มันสามารถเข้าได้ เสร็จแล้ว ไกด์แล้วก็ต่างชาติขึ้นรถหมด เขาสมควรที่จะไป เขาลงมา อยู่หลังรถกูจะจอดแล้วทำไม แล้วก็ถ่ายคลิปผม เท่านั้นแหละ แล้วก็ผมก็วิ่งตามให้เขาคือว่า ลบคลิปบอกพี่ช่วยขยับหน่อยนะ ฝั่งหน้าปากซอย รถเข้าออกไม่ได้ เขาก็ขยับให้ และไอ้คันแรกเนี่ย มันคือว่าเราไม่ได้ยุ่งอะไรเขา พอเขาจอดโอเคแล้วผมถามว่าคุณมาถ่ายคลิปผมทำไม ผมมีเรื่องอะไรกับคุณผมไม่ได้ว่าคุณ ผมก็พูดอย่างนี้
ส่วนฝ่ายคนขับรถตู้ครับวันนี้ก็เดินทางไปที่โรงพักนะฮะสน.พระราชวังนะครับตำรวจก็เรียกมาพูดคุยเจรจากันนะครับ คนนี้ก็ขอปิดชื่อปิดหน้าไว้ก่อนนะสมมุติว่าชื่อนายเอแล้วกัน นะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย ได้ยินฝ่ายของตุ๊กๆเนี่ยตะโกนบอกว่าไม่ให้จอดนะฮะผมก็เลยบอกกลับไปบอกว่า ผู้โดยสารที่มารับนั้นเป็นนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะสูงอายุ ขอจอดรับนักท่องเที่ยวขึ้นรถให้หมดก่อนแต่ปรากฏว่าคนขับตุ๊กๆเนี่ย เรียกว่าแจกของลับให้เลยฮะคือแจกกล้วยให้ <laughs> ผมก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะฮะพอหยิบมือถือมาถ่ายปุ๊บ ฝ่ายตุ๊กๆเนี่ยก็ปรีเข้ามาเหมือนจะวิ่งมาทำร้ายผมก็เลยวิ่งหนีฮะ ยอมรับว่าวันนั้นตำรวจก็มาพูดคุยเจรจากันจบแล้วนะฮะ ภายหลังเนี่ยผมก็ส่งคลิปที่ว่าเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยไปให้ลูกๆหลานๆดูแต่ลูกๆหลานๆเห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจจึงเอาคลิปดังกล่าวไปโพสต์ลงในโซเชียล นี่ นายเอบอกว่าผมไม่ได้โพสต์นะแต่ว่าลูกๆหลานๆเนี่ยเขาโพสต์นะฮะ ยืนยันว่าก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเอาความอะไรกับตุ๊กๆหรอก เพียงแต่ว่าอยากจะให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีอะไรก็คุยกันดีๆไม่ต้องใช้ความรุนแรงเอาเดี๋ยวลองฟังคนขับรถตู้หน่อย
ก็ลุงก็ให้ของรับผมไปรับลูกค้าตรงท่าเตียน ก็จอดนั่นแหละไปจอดอยู่ตรงโค้งของท่าเตียน ก็ ไปเจอลุงตุ๊กๆนั่นแหละ คันผมมาพ้นแต่คันที่เข้ามาอีกคันหนึ่งอ่ะคือมาด้วยกันไม่พ้นแต่ผมเป็นคนเปิดประตูให้ทั้งสองคัน แล้วลุงก็พูดมาผมบอกใจเย็นป๋าขอผู้โดยสารขึ้นแป๊บนึงเพราะเป็นคนแก่ทั้งสองคันเลย ไวๆเลยไวๆผมบอกใจเย็นป๋าผมขอเอารถขึ้นผู้โดยสารขึ้นก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะ เฮ้ยกูไม่ได้ว่ามึงว่าไอ้คันนั้นผมบอกครับนั่นแหละป๋าใจเย็นแป๊บนึงขอผู้โดยสารขึ้นเพราะคนแก่ แกก็ให้เลย
ทีนี้ทางตำรวจผู้กำกับสน.พระราชวังครับพันตำรวจเอกภาวัฒน์วัฒสุพัฒน์เนี่ยบอกว่าเนี่ยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะดูกล้องวงจรปิดก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ตอนนี้อยู่ระหว่างการแจ้งความดำเนินคดีของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอ้าวทีแรก คุยกันจบที่เกิดเหตุแล้วนะแต่พอกลายเป็นเรื่องมีคลิปมีอะไรขึ้นมาเนี่ยคราวนี้ แจ้งความนะฮะ ทั้งฝ่ายรถตู้ฝ่ายตุ๊กๆเนี่ยนะฮะ คือฝ่ายรถตุ๊กๆเนี่ยก็จะแจ้งความกับคนที่เอาคลิปเนี่ยไปโพสต์ลงในโซเชียลด้วยเพราะว่าบอกว่าเนี่ยทำให้ตัวเองก็คือคนขับตุ๊กๆเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยว <laughs> นี่นะฮะ ตำรวจก็บอกถ้าลุงจะแจ้งก็แจ้งก็ไปห้ามไม่ได้อะถ้าอยากจะแจ้งนะแต่ว่าก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นี่นะฮะ จากที่ เรื่องจบในที่เกิดเหตุแต่ว่าพอมีคลิปก็ต้องกลายเป็นเรื่องต่อนะครับ